อไปนี่ไปก็ปนี่วันที่ปลาสดวันที่ปลาสดลำวานรกดากานิซาเบรอะไรนุาตะแกนุตตแนว่อ๋อพรรคตะแก่กี่ปีล้วถึงดากนี่สปีแล้วค่ะสิบเก้าปีารวันที่ปลาสดปลาสด้าชาด่ดากมีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่างอ่า อนนเงิอ่านี่ถอนเงินด <c oughs> ีบ้าพนักงานพวกแกนี่สามคนสองคนโอเคอาหารทะเลนี่เขาเขาสายบุรีสายบุรีส่วนแต่แล้วก็ปัตตานีส่วนโอ,อ้ไม่ได้สายบุรีเป็นตอนนี้สายบุรีวานละวันละไม่กีนตำลแล้วอ๋อนี่มีทุกอย่างโดร็กก่อนนี่ปลาโอลิโมลิโมโนี่นี่ปลาปลาตตโปลาตาโต65บาท

ตลาก่อเกปะดอัน <cycles> น no ี้มี่าวัตวัตุงตัวกากดลัตตัวบาทสิตรงแดาต์ตาปล่อยนดาว่าพอทารกาเลยนี่ามสิบกว่าปีเหรอสามสิกว่าปีสมัยดุจวัตนาตตังตตลาดนี่มุกกอใช่ตลาดนี่ว่าทหารใตลาดนี่เมกัวเมกัวเลยก็รุนลรุนกดานีเขานานแลวไงยันกี่สิบปีเนี่ยว่าของนี่ระมัดเานี่ cái này còn níng chưa còn níng còn níng Kali ah tôi lúc níng luôn à đấy kali, jalekali di telak pla แอันนี้ก็เรียกกับปลาโอค่ะปลาโออ๋ออันนี้เป็นโอโอดำโอหน้าอันนี้โอทูน่าอันนี้อันนี้โัวลายอ๋อต่างกันยังไงครับมัาในนี้เนื้อเนื้อจะนิ่มไอ้เนื้อจะแข็งอ๋อครับหูยาวโอหูยาวแล้วนี่ก็ปลาสายบุรีสวยงามมากขอบคุณครับโอเต้โอเต้จ้า เซ่บุฒิวิเศษโบรนนาณโอ้ยเกยลาก,ก่อนดิอ่านี่ความอุดมสมบูรณ์ท่อสายบุรีโอ้ยสายบุรีนี่อาหารหลักไม่เคยขาดทั้งปลาทั้งผักเด็ดโอเคซิน,นิ่งเด็ดอุดมสมบูรณ์สายบุรีอันนี้ชายยอดยตากเกโตอ่า kita lupa ya rakoh gini pasal jawa deh ini nak nak kita ya, kita pagi kita taluban deh kalau wasa siya panggil talat sok ke seban namun taluban deh pakai lupa rakoh panggil ini gini pasal jawa deh pasal jawa kapun tak buat tupik kanu musing tupik gini ege boleh patah ege kapok kanu tupik kanu deh kalau lihat ini tak butuh bà bù Pak bà cái <laughs> la liệt nung yêu bà, bà Pak bà, bù đùt cả u lại, để bù heng bù seng bù đùt Dang-dang tu má ghi u la liệt nung lại cọt, banh nính cắt chay về